สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel meilin กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะก็กลับกันมาอีกครั้งนะคะ กับหน้าต่างเดิมเลยก็คือหน้าต่างตัวละครการสร้างซิมนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ วันนี้เหมยก็จะมาสร้างซิมให้ทุกคนดูเลยนะ แต่ก่อนที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้านล่างนี้เลยนะ วันนี้นะคะเหมยก็จะมาแนะนำนะคะการแต่งซิมนะคะสาย maxis match นั่นเองนะทุกคน ทุกคนอาจจะแบบมีข้อกังขานะคะว่าสาย maxis เนี่ยเขาแต่งกันยังไง สาย maxis นั้นคืออะไรนะคะ เหมยก็จะอธิบายสั้นๆนะคะว่าสาย maxis เนี่ยก็คือการแต่งตัวละครนะคะให้ blend in นะคะ หรือว่าให้เนียนนะคะไปกับตัวเกมนะคะทุกคนก็คือจะไม่มีทรงผมพลิ้วนะคะแล้วก็พวกเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ดูเหมือนจริงมากนักนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เวลาที่เหมยเนี่ยแต่งตัวละคร maxis นะคะ เหมยก็ชอบเริ่มที่หน้าก่อนนะคะ ทุกคนว่าต้องการให้เบ้าหน้าเป็นยังไงนะคะ เอาง่ายๆก็คือการสร้างโครงหน้าขึ้นมาก่อนเนาะซึ่งเราก็ต้องคิดไว้เลยนะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะให้ตัวละครของเราเนี่ยผอมหรืออ้วนหรือ จ้ำม่ำหรือเป็นเจ้าเนื้อนะคะ ซึ่งเราก็ต้องคิดไว้เลยเนาะแต่ส่วนมากนะคะ ตัวละคร maxis เนี่ยเขาเน้นที่จะตัวละครเนี่ยรูปร่างค่อนข้างจะสมส่วนกันทุกส่วนเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าหน้าเนี่ยจะต้องออกกลมๆสั้นๆหน่อยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเหมยคนเดียวเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะคะ หรือว่าจะไปที่สีผิวกันก่อนก็ได้นะคะนี่ซึ่งเหมยเนี่ยก็จะมีหลายสีผิวมากๆเลยอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการไปโหลดสีผิวเนี่ยมันต่างกันกับสีผิวใน Skin Details นะคะ สีผิวอันนี้นะคะ เรียกว่า Skin Tone นะทุกคนจะอยู่ในพวก Skin Default ต่างๆนะคะ ทุกคนแต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเรียกว่า Non Default นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Default ปกติเนี่ยจะเป็นสีผิวที่เข้ามาแทนที่สีผิวตรงนี้เลยนะ ซึ่งแน่นอนนะคะ เหมยก็จะเลือกสีผิวที่เหมยต้องการเลยนะว่าออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ทุกคนซึ่งก็เห็นไหมมีหลายสีผิวให้ทุกคนเลือกกันเลยนะคะทุกคนมีตัวสีผิวเยอะนะคะ เหมยก็จะเลือกประมาณเอาอันนี้ละกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น default นะคะ เป็นสีผิวที่ EA นะคะ มีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอใส่เข้าไปจะไปแทนที่สีผิวของ EA เองนะ ก็จะเป็นสีผิวอันนี้นะคะ แล้วพอคราวนี้เหมยก็จะมาเลือกสีตาต่อนะทุกคน หรือว่าทุกคนจะมาเลือกตอนหลังก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากเหมยก็จะเลือกสีตาเพื่อเรียกว่าเวลาเราสร้างซิมเนี่ยจะได้ match สีตรงสีตาได้ง่ายกว่านะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราสร้างซิมเนี่ยสีตาก็จะมีส่วนนะคะ ที่ทำให้ซิมของเราดูโดดเด่นขึ้นมานะคะ ว่าสีตานี้ควรแต่งตาแบบนี้อะไรประมาณนี้ เอาง่ายๆก็คือการแต่งหน้าแต่งตาตามปกติเลยนะทุกคน พอมาที่คิ้วเนี่ยถามว่าเหมยใช้อัลฟาไหมเหมยใช้นะคะ แล้วก็เหมยก็จะโหลดของ maxis มาด้วยนะทุกคนเหมยก็ใช้ทั้งคู่เลย ง่ายๆก็คืออยู่ที่ความเหมาะสมนะคะของตัวละครว่าเราพอเราทำเนี่ยมันเหมาะไหมอะไรประมาณนี้นะ โอเคเหมยก็จะลองหาไปนะ อันนี้ก็คือเป็นคิ้วที่สำหรับสาย maxis นะคะเขาก็คือจะไม่ดูเหมือนคิ้วจริงมากนัก แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นสายอัลฟาเนี่ยก็จะเป็นคิ้วแบบนี้นะทุกคนเห็นปะมันจะเป็นแบบอัลฟาทุกคนคือเป็นแบบขนๆ แปลกๆว่าดูเป็นขนๆน่ะ แต่ว่าถ้าเป็น maxis เนี่ยมันก็จะดูแบบคิ้วหนาตันๆหน่อยนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือใช้ด้วยกันได้นะทุกคนไม่ต้องคิดมากนะคะ อย่างที่เบยบอกไปเราก็จะมาแต่งหน้าที่เราชอบนะ เรื่องตาเนี่ยทุกคนก็จะถามมากันเยอะว่าพี่เหมยใช้อะไรนะคะคุณเหมยใช้ preset ตาไหนนะคะ ส่วนมากที่เหมยบอกนะคะว่าเหมยจะใช้ 2 ตัวนี้นะ ซึ่งก็ชอบมากๆ เพราะว่าตาโต แต่ว่าเราก็สามารถที่จะใช้อันอื่นได้ด้วยนะคะ ไม่ตายตัวนะ แต่ว่าส่วนมากที่เป็นสาย maxis เนี่ยเขาก็จะชอบให้ตาโตๆตากลมๆบล็อกๆนะทุกคน แล้วก็แบบไม่ต้องคิดมากทุกคนเวลาแต่งอะคือทุกคนค่อยๆปรับนะคะ ใช้เวลาไปกับมันนะคะ ไม่ต้องแบบว่าเครียดมากนะคะ ขยายใหญ่ขยายเข้าขยายออกอะไรแบบเนี้ยขยายไปเลยทุกคนคือเรื่องการแต่งตัวแต่งตาแต่งหน้าเนี่ยมันแล้วแต่ความชอบเลยบางทีเหมยซ่าเนี่ยทุกคนอาจจะแบบไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยอยากจะปรับตรงนี้อะไรเงี้ยเหมยถึงบอกว่าสไตล์ของแต่ละคนนะคะ จะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าส่วนมากที่เหมยใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ preset ตาอันนี้เลย ซึ่งเหมยเคยแจกไว้ในคลิป mod มันต้องมี EP 6 นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูกันได้นะคะ ว่าเป็น mod อะไร แล้วก็เขาก็จะเป็นตากลมๆอย่างเงี้ยทุกคน แล้วถ้าทุกคนแบบเอ๊ะทำไมแบบเหมยถึงปรับได้แบบ อลังการงานสร้าง หมายถึงว่าปรับได้ advance นะแบบยืดเข้ายืดออกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องมี slider นะคะ เดี๋ยวเหมยก็จะมีคลิป slider เข้ามานะคะ ทุกคนตัว slider เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถปรับได้แบบ advance นะทุกคน ปากแบบไปด่าพ่อแม่ทุกคน ปากแบบเท่ารูเข็ม <laughs> ก็เนี่ยทุกคนก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ หรือแบบหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบ ขยายให้มันเล็กอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงขยายได้มาก เพราะว่าเหมยมี slider นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนไปโหลด slider นะคะ เพื่อนๆก็แค่ search คำว่า slider ซิม4แค่นั้นเลย มันก็จะขึ้นมาแบบว่าทุกส่วนแล้วนะคะ ว่ามีอันไหนกันบ้างเพื่อนๆก็ลองดูกันได้นะคะ ในเว็บว่าต้องการสไลเดอร์ตรงไหนตรงตาตรงหูตรงจมูกตรงปากลองเลือกกันได้เลย แล้วพอมาที่จมูกนะคะ แล้วแต่ความชอบของทุกคนอีกเหมือนกันจมูกนะคะ อย่างที่เหมยบอกนะคะ ว่าแต่ละช่วงเนี่ยเหมยจะชอบไม่เหมือนกัน เหมยจะชอบจมูกที่มันหยดน้ำเหมยพูดทุกคลิปเลยว่าแบบชอบให้มันดูกลมๆตรงปลายนะคะ พอกลมๆตรงปลายทุกคนดูเห็นไหมมันดูดีแล้วคือส่วนมากนะคะสาย maxis ต่างๆเนี่ยจมูกเขาค่อนข้างที่จะอ้วนๆนะทุกคนทำให้ดูเหมือนแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคู่คีเป็นคนมุ้งมิน่ารักน่ารักนะทุกคนก็ลองเลือกสรรกันดูนะคะเหมยก็แจกไว้แล้วเหมือนกันนะคะใน EP 6 mod มันต้องมีนะ ซึ่งก็เลือกกันได้เลยอ่ะเหมยจะเอาเป็นอันนี้ละกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเห็นไหม เพื่อนๆก็ลองซูมเข้าซูมออกนะคะ ปรับความกว้างความยาวตามที่ต้องการนะ คือไม่ต้องซีมากนะคะ ว่าแบบเอ๊ะทำไม preset มันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนลองใช้ก่อนนะคะ แล้วก็ลองปรับกันดูนะ เพราะว่า preset บางทีเนี่ยมันก็เนี่ย ดูรูปเนี่ยอย่างสวยเลย แล้วพอเราใส่แล้วคือ เอ๊ะ อะไรก่อนฮึแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำนะคะ คือการปรับนะคะ รูปทรง ดูทุกคนพอปรับรูปทรงแล้วไงต่อ มันก็ดูดีนะ มันก็คือตรงปกอะทุกคน ไม่ต้องคิดมากนะคะ ลองเล่นๆ ลองขยับปรับกันดู และย้ำไว้ตลอดนะคะ ก็คือทุกคนต้องมีสไลเดอร์นะคะ การปรับซิมที่ดีต้องมีสไลเดอร์ที่ดีนะคะ ทุกคนจำคำนี้ไว้นะคะ ก็คือการปรับรูปหน้าเนี่ยมันทำให้advance มากขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็พอเราปรับออกมาแล้ว maxis ก็จะเป็นสายประมาณนี้เลยนะทุกคนก็คืออย่างนี้เลย อันนี้ก็คือ maxis แล้วก็คำถามต่อมานะคะ ที่เพื่อนๆก็จะถามกันบ้างนะคะว่าสาย maxis match เนี่ยต้องใส่ skin ไหมคะง่ายๆคือทุกคนจะหน้าสดไปงานเลี้ยงไหมคะก็ไม่ถูกไหมอย่างน้อยเราอาจจะต้องเติมปากเติมนู่นเติมนี่หน่อยนะคะ skin ก็เช่นเดียวกันค่ะ สาย maxis match เหมยย้ำนะคะว่าจะดีได้ต้องมี skin ที่ดีเหมือนกันนะคะ ซึ่งเหมยก็แจกไว้อีกแล้วเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้เหมือนเดิมเลยนะ เดี๋ยวเหมยรวบรวมนะคะลิงก์ mod มันต้องมีนะคะ ลงใน description box ข้างล่างเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดดูได้นะคะ หรือว่ารอท้ายคลิปนะคะ ก็จะมี playlist ขึ้นมาละกันเนาะโอเค อย่างเช่น skin เนี่ยเหมยมีหลายรูปแบบมาก ทุกคนก็จะเห็นได้นะคะว่าเหมยมีค่อนข้างที่จะหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วแต่สไตล์ที่เพื่อนๆชอบ ซึ่งอย่างที่เหมยบอกไป skin ก็เรียกว่าเป็นหัวใจหลักของ maxis match กันเลยทีเดียวนะคะทุกคน อย่างเช่นอันนี้เห็นไหมทุกคน แค่อารมณ์เวลาใส่กับไม่ใส่เนี่ยก็ต่างกันแล้ว อันนี้คือไม่ใส่นะคะ อันเนี้ยไม่ใส่ อันนี้คือใส่นะคะทุกคน เห็นปะอย่าเหมยเปรียบเทียบไว้ข้างซ้ายกับข้างขวาแล้วกัน ข้างซ้ายนะคะ ไม่ใส่ ข้างขวานะคะ คือใส่แล้วนะทุกคนเห็นไหมความแตกต่างเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยกับการที่เราใส่หรือไม่ใส่ skin ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเหมยก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ skin ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปหาโหลดได้ตาม Pinterest Tumblr Patreon Sim Resource เพื่อนๆหาได้หมดเลย ซึ่งมีหลายที่มากๆ มีหลายเจ้ามากๆนะคะ แล้วพอเลื่อนลงมาเนี่ยเหมยก็จะมีส่วนอื่นอีกนะคะ ถามว่าอันนี้คืออะไรนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหมวดหมู่นะคะ ที่คอยบอกนะคะว่าเหมยใส่ตรงไหนไว้แล้วบ้างนะคะ ซึ่งเหมยก็ได้ใส่ไว้ตรงอันก่อนหน้านะคะ ก็คือตรง forehead นะคะ ก็คือตรงหน้าผากนะคะ พอจุดต่อมาที่ต้องใส่เนี่ยก็จะเป็นส่วนรอยย่นตรงปากนะคะ ก็คือ mouth crease นะคะทุกคน แล้วมันก็มี skin เหมือนกันค่ะ แต่ว่าตรงนี้เหมยส่วนมากเหมยก็จะเปลี่ยนเป็นขนตา ซึ่งขนตา มาในส่วนของขนตานะคะ ขนตาเพื่อนๆก็ถามว่าเวลาเราใส่ของ EA อ่ะมันจะลงประมาณนี้เลยทุกคน ก็คือหนาๆแบบขนตาอะไรเอ่ยอายไลเนอร์ชัดๆ อันนี้คือไม่เรียกว่าขนตานะ ประมาณนี้ แต่ว่าก็จะมี creator ท่านหนึ่งนะคะ ที่ขนตาเนี่ยสวยสะพรั่งตลอดนะคะ ก็คือ MM Sims นะคะทุกคนก็คือเขาทำขนตาของ maxis Match ออกมาเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆใส่ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเหมยใช้เสมอเสมอ แล้วคำถามที่จะตอบมาก็คือได้ใช้ขนตาของ Alpha บ้างไหม ใช้นะคะ ถ้าทุกคนดูคลิปแรกๆของเหมยก็คือเหมยก็จะใช้ขนตาของ Alpha ตลอด ซึ่งมันก็ได้นะทุกคนมันก็ไม่ได้ติดอะไรนะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ขนตาของ Alpha ได้ มันสวยนะอ่ะสวยไหมอ่ะ สวยนะทุกคน แต่ที่หลังๆที่เหมยใช้ขนตาของ Maxis เนี่ยก็เพราะว่าด้วยความแบบอยากรู้สึกถึง inner ของสาย Maxis นะคะ ก็เลยหลังๆก็จะมาใช้อันนี้นะ ประมาณนี้เลย นี่ก็คือขนตาของ Maxis นะคะ เป็นขนตาที่เรารู้ว่าขนตา ไม่ใช่แบบเป็นทื่อๆนะคะออกของ EA อะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยมันก็แปลกดูขนตาล่างก่อน นี่เรียกว่าขนตาล่างเหรอถามสิเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ของสาย Maxis นะนี่ แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเพิ่มในส่วนต่างๆ ที่เพื่อนๆต้องการได้นะคะ อย่างเช่นเหมยเนี่ยชอบให้แก้มแบบดูอมชมพูตลอดเวลานะคะ แก้มเปล่งประกายเป็นสีแดงตลอดเวลา เอาง่ายๆคือไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะ ทุกคนก็จะใส่ไว้เสมอนะคะ แล้วก็จะมีตรงอื่นนะเพื่อนๆสามารถใส่ถุงใต้ตาได้นะคะ อย่างเหมยเนี่ยก็ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วพอเลื่อนลงมาปุ๊บก็อ่ะอยากใส่อะไรอีกอ่ะใส่ ฟันเข้าไปหน่อยอะไรเงี้ย คือการแต่งหน้าแต่งตัวก็ตามปกติเลยทุกคน แล้วไฮไลท์ที่เหมยใช้บ่อยมากนะคะ ก็คือของคุณคนนี้เลย ก็มีหลายระดับให้ทุกคนเลือกใช้ว่าต้องการเปล่งประกายประมาณไหนนะคะ เหมยใช้ของคุณคนนี้บ่อยมากๆ แล้วก็ทำคลิปไปหลายอันแล้วมากๆนะคะ ในการแจกตัว cc ในแต่ละครั้งที่เหมยสร้างซิมนะ เพื่อนๆก็สามารถย้อนดูกันได้นะคะ ว่าคือตัวไหนเนาะโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าโอเคมันโอเคแล้วมันโอเคมันสวยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปในส่วนต่อไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นส่วนอื่นก็ได้เป็นฟันก็ได้เนี่ยเหมยก็โหลดฟันมาบ้างนะคะ ก็จะมี2อันนี้3อันนี้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะที่เหมยใช้อันนี้คือตอนไม่ใส่นะคะอันนี้ตอนใส่แล้วนะคะ มาที่ผมนะคะ อย่างที่เหมยบอกกันตลอดนะคะ ว่าผมเนี่ยเป็น ปัจจัยหลัก skin ว่าปัจจัยหลักแล้วนะคะ มาที่ส่วนผมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปัจจัยหลักเลยนะทุกคน เนี่ยพอเราใส่อัลฟามันก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ ก็คือดูพลิ้วไหวดังสายลมนะคะ แต่ถามว่าถ้าสมมติว่าไม่ใช่อัลฟาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนมีความทื่อมานะคะอย่าเปลี่ยนสีเพื่อให้ทุกคนเห็นได้ชัดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไงทุกคนมันดูแบบมีอะไรขึ้นไหมคะเหมยว่ามันดูดีขึ้นเลยนะ พอเราเปลี่ยนทรงผมตามที่เราชอบเนี่ยมันก็ได้หมดเลยนะทุกคน คือมันเป็นปัจจัยหลักจริงๆอะทรงผมเหมยจะเป็น mod ที่แบบว่ามีเยอะมากๆนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ก็คือเหมยนี่หาทุกเว็บหาทุกอันโหลดทุกอันที่มันใส่ได้แล้วมันก็สวยนะคะ คือมันไม่สวยในลุคนี้มันอาจจะสวยในลุคหน้าอะไรประมาณเนี้ย มันก็คือลองโหลดใช้กันดูนะ เพราะว่าเหมยก็ฟันธงไม่ได้หรอกว่า mod ตัวไหนสวย mod ตัวไหนไม่สวยนะคะ มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ซึ่งเหมยก็จะเป็นมันเป็นแบบนี้มันก็สวยดีนะ พอใส่อีกแบบนึงอ่ะอย่างนี้ก็สวยดีนะคะ คือทรงผมบางทรงผมนะคะเหมยโหลดมามันก็อีอย่างวะหน่อยๆนะคะ บางอันนะคะ แต่พอเราแบบเราต้องปรับให้เข้ากับรูปหน้าของเราด้วยนะคะ ทุกคนนี่เอางี้ดีกว่านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็พอมาในส่วนต่อมานะคะ ก็เป็นส่วนของหมวกนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากใส่หมวกไหมก่อนอย่างแรกเลย เพื่อนๆก็ลองดูว่าอยากใส่หมวกไหมหรือว่ามีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าพอใส่แล้วมันดูดี มันดูมีอะไรขึ้นนะคะ ซึ่งส่วนนี้เหมยก็จะยังไม่แต่งนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรเหมาะกับทรงผมอันฟูฟ่องของเหมยอันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ accessory อันต่อไปเลยนะคะ ก็พวกตุ้มหงตุ้มหูต่างๆนะ ตุ้มหงตุ้มหูเนี่ยก็เพื่อนๆก็ใส่ได้ตามปกติเลยนะคะ แต่ว่าถามว่า Alpha กับ maxis เนี่ยมันมีอะไรแบบนี้ไหมนะคะ ก็มีนะคะ แต่ว่าถามว่าใช้ร่วมกันได้ไหมก็ได้นะคะ ทุกคนมันก็ไม่ได้แบบมีความแตกต่างมากนักนะคะ แต่ถามว่ามีไหมมันก็นิดนึงนิดเดียวนะคะ ความสมจริงอะเอาง่ายๆคือ maxis match เนี่ยมันจะดูเหมือนการ์ตูนมากกว่าตัว Alpha นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกสรรกันดีๆเนาะเพราะเวลาเหมยใช้อะไรแบบนี้นะคะ เหมยก็จะเลือกให้แบบดูทื่อๆเหมือนของตัวเกมมากกว่านะคะก็ จะไม่ค่อยดูแบบเหมือนจริงมากนักอันเนี้ยเขาเรียกว่าเหมือนจริงนะทุกคนเห็นปะต่มหูอะไรพวกเนี้ยแต่ถามว่าใช้ด้วยกันไหมใช้ได้นะคะ ก็ลองเลือกตามสไตล์ที่เพื่อนๆต้องการดีกว่านะคะ ไม่ต้องแบบว่าเคร่งเครียดกับการแต่งมากนะคะ ว่าเนี่ยเราต้อง maxis จ๋านะคะ เรายืดหยุ่นได้นะคะ อะไรที่ยืดหยุ่นได้ก็ลองดูนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เหมยก็ใส่เข้าไปนะทุกคน แว่นตรงแว่นตาเนี่ยเห็นปะ ก็ได้หมดเลย ถ้ามันสวยเราก็ใส่ไปเถอะทุกคน ลองดูลองดู ส่วนมากนะคะ รูปร่างของตัว Maxis เนี่ยจะไม่ผอมโกรกแบบโกรกนะคะ ก็จะมีความสมส่วน จะไม่ผอมแบบผอมมาไม่ผอมอะไรแบบเนี้ยทุกคน ก็คือยังมีแบบเนื้อนมไข่นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้แบบว่าอวบขึ้นก็ได้นะคะ อวบขึ้นได้นะคะ ก็คือได้หมดเลย ในส่วนของสัดส่วนอะไรพวกเนี้ยแล้วแต่เพื่อนๆชอบละกันนะ แต่ว่าเวลาเหมยสร้างเนี่ยทุกคนก็จะสังเกตได้นะคะ ว่าเหมยชอบให้มีอกมีเอว มีสะโพก มีนม มีครบนะคะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยส่วนในฝั่งของเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยไปพูดในฝั่งของการแต่งหน้านะ อันนี้เราจะหาเสื้อผ้าให้เข้ากับหน้าทีหลังนะคะ เราต้องหาเสื้อผ้าก่อนเนาะ เพื่อที่เราจะไปแต่งหน้าได้นะคะ เสื้อผ้าเนี่ยทุกคนก็จะน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าสไตล์ Maxis เนี่ยคือจะอารมณ์เหมือนแบบในเกมเลย แต่ถามว่าอัลฟาเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะคะอัลฟาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน คือเป็นเนื้อผ้าที่ดูเป็นเนื้อผ้าจริงๆนะคะ แต่ถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหมเนี่ยก็ได้นะคะ ถ้าสมมติเพื่อนๆรู้สึกว่ามันเข้ามันชอบเราชอบอะอย่างที่เหมยบอกมาตลอดทั้งคลิปก็คือมันได้นะทุกคนเห็นปะมันก็คือไม่ใช่ทรงผ้าแบบผ้านะคะ จะเป็นผ้าปกติที่แบบว่าในเกมมีนะคะ จะทื่อๆหน่อย แต่ว่าจะก็ดูแบบตะมุตะมินะคะ ยังดูแบบน่ารักกรุบอยู่นะทุกคนเห็นปะเนี่ยอันนี้ก็คือใช้ได้ทั้งหมดเลย เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แต่ส่วนมากก็คือเหมือนก็จะโหลดหลังๆนะคะ ก็จะโหลดของสาย Maxis มาทั้งนั้นเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนเห็นปะ แล้วเพื่อนๆก็แบบเอ้ยใส่ Maxis มันแต่งตัวหวือหวาไม่ได้หรออะไรเงี้ย มันได้นะทุกคนเนี่ย โชว์ก็มีนะคะ แบบโชว์นู่นโชว์นี่มันก็ได้หมดเลยอะมันแล้วแต่รูปแบบสไตล์ที่เพื่อนๆชอบเลยละกัน มันโชว์ได้นะคะ ตัวเหมยเองก็คือชอบแต่งให้แซ่บๆเหมือนกันนะเห็นปะ เนี่ยมันก็แซบได้เด้อ มันไม่ใช่ว่าแซบไม่ได้นะคะ แซบได้นะ มีหลายสีด้วยเห็นไหม หลังๆเหมยก็เองก็เริ่มชอบเสื้อผ้าของ Maxis มากขึ้นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันดูแบบมีอะไรอะทุกคน มันดูแบบเรียบๆน่ารักตะปุตะปิ มันทั้งเรียบๆสวยๆก็ได้ หรือว่าจะแบบน่ารักก็มีเซ็กซี่ก็มานะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่อันนี้ก็คือจะแบบเซ็กซี่แต่ก็ยังอมเปรี้ยวอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ พอมาในส่วนของกางเกงนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งกางเกงก็อย่างที่เหมยบอกไปว่ามันก็จะมีในส่วนของอัลฟาอัลฟาก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็คือดูเป็นแบบเนื้อผ้าที่เป็นเนื้อผ้า ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยตัวเหมยเองก็จะโหลดสายของ maxis มาเยอะก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าต้องการให้เป็นแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นแบบอัลฟานะคะ เห็นปะมันจะเป็นเนื้อผ้าเนื้อผ้านะทุกคน แต่ถามว่าเหมยก็ใช้รวมๆกันนะคะ เหมยก็ไม่แบบแยกกับประเภทอะไรขนาดนั้นนะคะ เอาง่ายๆคือสวยก็ใช้ค่ะ ไม่สวยก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะคะ มีทุกสไตล์ที่เราต้องการ หรือว่าเวลาเพื่อนๆปรับเลยเอ๊ะ พอใส่แล้วกางเกงมันดูทรงแปลกเพื่อนๆอาจจะแบบลดเพิ่มขึ้นได้นะคะ ให้แบบใส่แล้วยังพอดูแบบเฮ้ยดูสวยอะ่ะ ไม่ดูขัดตานะคะ มาในส่วนของ accessory ต่างๆ เพื่อนๆก็ใส่ได้ตามที่ตัวเองต้องการเลยนะคะ เนี่ยใส่ได้หมดเลยว่าอยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ แต่ว่าระวังนะคะว่ามันจะไปชนกับขนตรงขนตาอย่างเงี้ยพอใส่ปุ๊บขนตาแบบฟึดขึ้นมาเลยก็ลองเปลี่ยนกันดูนะคะ ก็ลองดูกันดีๆนะคะ ซึ่งส่วน accessory เนี่ยเหมยไม่ค่อยใส่มากนะคะ เพราะว่ามันชอบไปชนกับขนตาของเหมยนะ เหมยก็เลยจะปล่อยไว้นะคะ พอมาในส่วนของรองเท้านะคะ ก็จะมีทั้งสายอัลฟาแล้วก็ maxis เช่นเดียวกัน แต่ว่าใช้ด้วยกันได้นะทุกคนอีกแล้วเหมยบอกประจำว่าใช้ด้วยกันได้ตลอดนะคะ แต่ว่าสายอัลฟาก็คือมันก็จะดูเป็นรองเท้าที่แบบรองเท้าเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้แต่ถามว่าเราใส่ของ maxis ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยก็เป็นรองเท้าผ้าใบของตัวอัลฟานะทุกคนแต่เหมยก็เอามาใช้เพราะว่าเหมยชอบทรงแค่นั้นเลยดูดิใส่แล้วแบบมันตะปูตะปีอะทุกคนน่ารักใช่ เนี่ยเห็นปะพอใส่แล้วมันก็ดูแบบเฮ้ยมันผ่านเด้อมันสวยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการแต่งตัวของสาย maxis นะคะพอเราย้อนกันกลับมาที่หน้านะคะ การแต่งหน้าของสาย maxis ก็เหมือนสายอัลฟาตามปกติเลย คิดว่าแบบไหนสวยทุกคนก็แต่งไปเลยค่ะ ไม่ต้องแบบว่าอะไรแค่ให้ match กับเสื้อผ้าพอนะคะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ของเราแต่งมาสักฟ้าแล้วแล้วก็ฟ้าอีกจะเป็นอะไรไปประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนเรื่องอายไลเนอร์เนี่ยเหมยชอบนะคะ อันนี้คือตามสไตล์เหมยนะ ก็คือเหมยชอบให้มันมีหัวตานะคะ ตรงนี้ทุกคนเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ยหัวตาตรงเนี้ยคือเขียนมาจนถึงหัวตานะคะ เหมยรู้สึกว่าทำให้ตามันคมขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ดูสวยขึ้น หรือว่าบางทีเนี่ยเหมยก็จะชอบอันที่มันมีอายไลเนอร์สีอื่นแทรกเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวหาก่อน ก็คือจะเป็นประมาณนี้ เห็นปะทุกคนมันดู สวยนะเนี่ยเห็นไหมส่วนตัวแก้มเนี่ยก็ใช้ได้เลย เพื่อนๆอยากให้มันแดงเบอร์ไหนก็ปัดไปเลยค่ะ แต่ว่าส่วนมากเหมยก็จะชอบให้มันมีไฮไลท์ตรงจมูกนะคะ ชอบอันนี้มากนะคะ Nose Brush นะคะของคุณ Go Post Me นะคะ ก็คือดีงามตามท้องเรื่อง เรื่องสีลิปนะคะลิปก็มีส่วนสำคัญพอเหมือนกันนะคะ ก็คือส่วนมากหลังๆเนี่ยตอนแรกเหมยโหลดพวก matte แบบเนี้ยมาเยอะมาก เพราะว่าเมื่อก่อนเหมยเป็นสายอัลฟาใช่ไหมคะเหมยก็เลยโหลด matte แบบนี้มาเยอะมาก แต่พอหลังๆที่เหมยมาสร้างสายอัลฟาเนี่ยทำให้รู้ว่า matte อ่ะมันไม่ค่อยเข้ากับสายอัลฟาเท่าไหร่นะคะที่เข้าจริงๆก็อาจจะแนว gloss gloss satin satin หน่อยนะคะ เห็นปะมันจะดูเข้ากว่ากับสายของ Maxis นะคะ จะดูแบบอันที่ matte เกินอ่ะมันคือมันดูไม่เข้าเห็นปะทุกคน ถ้าสมมติอันที่เข้ามันก็จะดูแบบต้องเงาเงานิดนึงนะคะ ไม่ matte จนเกินไป เนื้อซาติน หรือว่าถ้าเพื่อนอยากได้ matte มันก็คือยังมีความต้องมีความเงาอยู่บ้างนะคะ เห็นปะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในการแต่งหน้าของสาย Maxis นะคะ มาที่ Face Paint เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆได้โหลด Contact Lens เหมยจะเรียกว่า Contact Lens แล้วกัน ก็คือได้โหลด Contact Lens มาไหมนะคะ ถ้าไม่ได้โหลดก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะมีทั้งสีตาอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆเลือก หรือว่าจะมีพวกไฮไลท์ในส่วนต่างๆ ไฮไลท์เนี่ยเพื่อนๆก็ใช้ได้นะคะ ไฮไลท์เนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สาย Maxis ชอบใช้เหมือนกันเอาง่ายๆคือเป็นสาย dewy ทุกคนก็คือแบบว่าหน้าเงาไว้ก่อนนะคะเหมยก็ชอบความหน้าเงานะคะ แต่ว่าพอเงาไปอะถ้าสมมุติว่าเราไปเล่น gameplay จริง ๆ บางครั้งก็ต้องเรียกว่ามีแสงให้มากพอ งี้ดีกว่า เวลาเราแบบแต่งหน้าเงาอะถ้าสมมุติว่าเวลาเราไปอยู่ในที่ที่แสงน้อยอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ดูหน้าเราแบบมีอะไรเกาะอยู่มากกว่าที่จะเป็นหน้าเงานะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกกันดีๆนะคะ แล้วก็สร้างบ้านให้มีแสงนะทุกคนแบบแสงจ้าๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็นี่ก็จะเป็นสาย Maxis คร่าวๆนะคะ ที่เหมยได้สร้างขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เวลาสร้างนะคะ อย่างที่เหมยบอกนะคะ ก็คือใช้เวลานะทุกคนก็คือไม่ต้องเร่งรีบว่าแบบฉันต้องสร้างเสร็จภายในครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย สร้างไปเรื่อยๆนะคะ แบบจนแบบทุกคนก็จะรู้เองว่าสไตล์ของทุกคนอ่ะเป็นแบบไหนนะคะ บางทีทุกคนอาจจะแบบไม่ได้ชอบแบบเหมยก็ได้นะคะ ก็ลองเลือกกันดูนะ อย่างเช่นลุคเนี้ย อันนี้ก็คือเหมยก็พร้อมที่จะไปเล่น gameplay ได้แล้วนะคะ ทุกคนก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ดูดื้อไหมทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูแบบใกล้ๆกันดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของสาย Maxis นะคะ มันพอไปเล่นใน gameplay อะไรเงี้ย มันก็จะดู blend in ดูเนียนไปกับตัวเกมนะคะ ซึ่งแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แล้วก็จะมีคำถามต่อมาคำถามสุดท้ายนะคะ ก็คือไฟล์ตัวเกมของ Maxis เนี่ย mod ต่างๆของ Maxis เนี่ย เล็กกว่าสายอัลฟาจริงไหม จริงนะคะ มันจะเล็กกว่าค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นทุกคนก็คือไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ก็มีส่วนนะคะ เวลาเราลงหลายๆ mod เนาะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณากันดูนะคะว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นการสร้าง maxis สไตล์ meilin นะคะทุกคนซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบได้ตามที่ตัวเองต้องการเลยนะ ส่วนวันนี้นะคะสำหรับคนไหนที่ดูกันจบแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ วันนี้เหมยไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย